โดเรมอนตอนชิซุกะจังหายตัวไป
ชิซุกะจ๋าสุขสันต์วันเกิดนะ เอ้ยอย่าไปเลยนะพี่จ๋าเนี่ยเซ็ตดีจริงเลยนะ อ๋อไม่หรอก
โนบิตะทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
โอ้ยเปล่าครับแม่
ลูกช่วยเอาของนี้ไปด้วยสิ
อะไรเหรอครับ
เครื่องดื่มเสริมความงามที่กำลังดังได้ผลดีมากๆเลยล่ะ <laughs> ฝากไปให้คุณแม่ของชิสุกะจังด้วยนะ
จ้า จ้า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 
อะไรอะไร เฮ้ย
เอ้ย
มีอะไรอะโดเรมอนฮะ
แย่แล้วแย่แล้ว มีหนูมาเฮ้ย
ฮะ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
นี่ขอร้องนะโนบิตะนายช่วยไล่ไปทีดิ
ถ้าไปทำให้เดี๋ยวฉันก็ไปงานวันเกิดชิซุกะไม่ทันนะดิ
เฮ้ยสำหรับนายนะฉันกับชิซุกะจังใครสำคัญกว่าบอกมา
ชิซุกะ
ช่วยลังเลสักนิดสิ
เฮ้ยรู้แล้วนะรู้แล้วนะว่าแต่ให้ทำยังไงเหรอบอกมาดิ
เครื่องดื่มแปลงร่าง EX
แปลงร่างอะไรอะเนี่ย
น่าไปค่อยอธิบายทีหลังนะยังไงตอนเนี้ยนายดื่มแล้วก็จินตนาการถึงแมวไว้เลย
อืม
เอาละเอาดื่ม
อืม
นั่นนั่นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เมียวเมียวเมียว
เฮ้ยเจ๊ เฮ้ย
เมียว
ฮ่าใช่ใช่ใช่นั่นละตอนนี้รีบขึ้นไปไล่หนูเลย
เอา นายก็เป็นแมวนี่นะแล้วทำไมต้องไปทำเองเล่า
เฮ้ยฉันเป็นแม่กลัวหนูเฉยนายเลิกนอนกลางวันได้แล้วไปไล่หนูเร็ว
จ้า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  โอ้ย เห็นมีเลย เอามาดิ เอาละ โดเรมอนพวกหนูไปหมดแล้ว
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ย รอดไปทีแล้ว อ๋อ โดรายากิของฉันนี่
เสียงอะไรหนวกหูจังเลยโนบิตะยังไม่ไปอีกเหรอโอ๊ะ
เหมียวเหมียว
แมวนี่
ตอนนี้นายเป็นแมวแล้วนะแม่เขาก็เลยไม่เข้าใจที่นายพูดยังไงเล่า แต่ว่าฉันเป็นหุ่นยนต์แมวก็เลยเข้าใจนะ
อ๋องี้เองเหรอ
เอาอึ๊บเอาดื่มยานี่อีกครั้งหนึ่งทีนี้นึกภาพตัวเองจะคืนร่างได้เลยละเอา
อืมอืมอืม
นั่นอึกเลย
อืมอืม อ๋อ
จื๋ยเฮ้ย โอ้ย
อ้าวเอาละ ไปละ ชิซุกะจ๋า สุขสันต์วันเกิดนะ
โนบิตะมาช้าจังเลย
เอาให้ของขวัญกันไปแล้วนะเนี่ย
<laughs> โทษทีโทษที อันนี้ถ้าชอบใจก็คงดีนะ
นะ
ขอบใจมากจ้า ฉันขอเปิดได้หรือเปล่า
<laughs> เออแน่อยู่แล้วเปิดได้
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่มีเซนส์เอาซะเลยโนบิตะนี่อ่ะ
เฮ้ยตายจริงน่ารักจังเลยฉันจะลองติดดูนะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยแม่ฝากมา
แม่คะคุณแม่ของโนบิตะฝากมาเครื่องดื่มเสริมความงามค่ะ
อ๋อตายจริงยี่ห้อนี้ใช้ดีนะจ๊ะ
โอ้โหยหนูลองดูบ้างดีกว่า <laughs> ตายจริง อ้าวนี่เธอมาจากไหนกันเหรอ น่ารักมากเลยจ้า
ชิซุกะทำอะไรอยู่นะรีบๆลงมาสิลูก
อุ้ยหน้าหม่ำจังเลย
รอชิซุกะมาก่อนแล้วค่อยกินดิแอน
เฮ้ยจะต้องเข้ากับชิซุกะมากแน่ๆเลย
เหมียว เหมียว
อ้าวแมวนี่เป็นใครกันน่ะชิซุกะจังเลี้ยงแมวด้วยเหรอฮะ
แค่แมวจรจัดหลงเข้ามามากกว่าละมั้ง
เอ้ยเดี๋ยวก่อน บอนี่ฉันให้เป็นของขวัญน่ะ
ฮะกะแล้วเชียวชิซุกะจังนะไม่ชอบก็เลยเอาไปติดให้แมวแทนละสิ
ไม่จริงอ่ะ
เหมียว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 
ถอยมาเหมียวเหมียวแล้วอยู่ได้หนวกหูไปเลยไปออกไปข้างนอกเลย
เหมียว เหมียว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  เฮ้ยเฮ้ย เหมียวเหมียว เหมียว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 
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยมานี่ อ๋ออ๋อ
ชิซุกะช้าจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
งั้นฉันกินก่อนกันแล้วกันไม่รอแล้ว
ไม่ได้
ค่ะ
ยังกินไม่ได้เหรอโถ
ยังกินไม่ได้นะ
จืดจืดจืด
กลับแล้ว
ฮะ
เมื่อไหร่เนี่ยโดเรมอนเหรอ
ทำหน้าแบบนั้นน่ะหมายความว่ายังไงก็นายลืมเครื่องดื่มเสริมความงามฉันก็เลยต้องเอามาให้นี่ยังไงเล่าโธ่
เอ้ยฉันว่าฉันเอาติดมาด้วยแล้วนี่
ที่โนบิตะเอาติดมาน่ะมันเครื่องดื่มแปลงร่างระหากเรา
ฮะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจริงๆเลย
ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ เอ็นนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ฮะอ้า
แม่คะใช่ชิโร่จริงๆด้วย
มาอยู่ที่นี่เองเหรอตามหาแทบแย่เนี่ย
นี่เรากลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยว
ดีใจจังเลย
เดี๋ยวนะช่วยฉันด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
ใช่จริง ๆ ด้วย เครื่องดื่มแปลงร่างนี่
โอ้ยชิซุกะจังนะคงดื่มแล้วก็แปลงร่างไปแล้วล่ะ
แปลงร่างเหรอ
แปลงร่างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วไงเล่าโนบิตะเครื่องดื่มแปลงร่าง EX นี่นะถ้าผ่านไปเกิน6 ชั่วโมงแล้วจะกลับคืนร่างเดิมไม่ได้อีกแล้ว
อะไรนะ
ทำไงดีอะทำไงดีอะ
นี่ไปเราเข้ารีบตามหาชิซุกะจังแล้ว
ก็ได้แต่ว่าถ้าไม่รู้ว่าแปลงร่างเป็นอะไรก็ตามหาไม่ได้อะสิ
อ๋อแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแปลงร่างไปตอนกี่โมงเนี่ยฮะ
ก็น่าจะช่วงเที่ยงเที่ยงอะนะ
ว้าวทีวีการเวลา
ชิสุกะติดโบที่ฉันให้เป็นของขวัญด้วย
เนี่ยเอ้ย เอ้ยน่ารักจังเลย
เจ้าอ้าว
แมวตัวเมื่อกี้นี่นา
ชิสุกะทำอะไรอยู่นะรีบๆลงมาสิลูก
เมียว
แมวตัวนั้นคือชิสุกะเหรอเนี่ย
ชิซุกะจัง
ชิสุกะ ชิสุกะ
เพราะใจแอนเอาแมวไปไว้ข้างนอกแท้ๆเลยอะ
เฮ้ย เพราะโนบิตะหยิบเครื่องดื่มมาผิดตั้งหากมาโทษฉันไหม
เฮ้ยเพราะโดเรมอนนั่นแหละเป็นแมวแล้วดันกลัวหนูอะ
ปะโถนี่ไม่ใช่เวลามาเถียงกันนะ
อะ
เส้นตายคือ6 โมงเย็นถ้าหาไม่เจอก่อนพระอาทิตย์ตกดินชิซุกะจังจะกลับคืนร่างเดิมไม่ได้อะสิทำไงเล่า
ถ้าหายตัวไปอีกจะแย่เอานะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยชิโร่ออกข้างนอกอีกเลยนะจ๊ะลูกนะ
อะไรกันน่ะต้องหาทางหนีไปให้ได้ นี่ ฮะ อ๋อ เอ้ยฮึบเอ้ยอ๋อฮะ เงี้ยเงี้ย เฮ้ย
ชิโร่
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
ฮะชิโร่
อ๋อ อ๋อเอ้ยเอ้ยนี่สูงจัง
แม่คะชิโร่หนีไปแล้วชิซุกะจั
ชิซุกะจั
ง
ง
ทำไงดีถ้าชิสุกะคืนร่างเดิมไม่ได้เพราะเราแล้วก็ นี่ไม่อยากคิด
เอาดูตรงนั้นดิ
ไหน
ฮะ
ชิซุกะ
ชิซุกะจัง
ชิสุกะ
จัง
ไง
ชิสุกะจ๋า
อ้าวทำไมถึงได้หนีล่ะ
เขาต้องกำลังโกรธโนบิตะที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยล่ะ
ไม่จริงอะนะ
ยังไงตอนนี้รีบตามไปก่อนดีกว่า
ชิสุกะรอเดี๋ยวถ้าไม่รีบคืนร่างเร็วๆแล้วก็มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ วายอ๋อจมูกหัก
ทำอะไรของนายเนี่ย
ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
โถ่เอ้ย
อะ
อ่ะนี่รอเดี๋ยวชิสุกะ
เฮ้ย
ชิสุกะ
เอาดิเลยกระจกดูดสิ่งของ ก็ดูดมาดูดมา
ชิซุกะขอโทษนะยกโทษให้ฉันด้วยนะ ชิซุกะชิซุกะ
นี่อ่ะเหมียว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 พูดภาษาแมวก่อนเดี๋ยว
นี่แล้วเขาพูดว่าไงอ่ะ
ดูเหมือนว่าจะผิดคน เอ้ยเหมือนว่าจะผิดตัวนะ แมวตัวนี้เป็นตัวที่ชิซุกะจังอุ้มไว้ตอนแปลงร่างอะดิ
เอ้ย
คงเป็นเพราะชิซุกะจังนึกถึงแมวตัวนี้ตอนแปลงร่าง ก็เลยหน้าตาเหมือนกันเปียบเลยอะเด้
อะไรกันน่ะ
เราจะเอาไงต่อ
เหลือเวลาอีกแค่4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง